สวยงามอีหลีครับพี่น้อง แต่มาเที่ยวอยู่ครับแต่เพิ่นพัฒนากว่านี้โอ้เป็นที่ท่องเที่ยวได้อย่างสุดยอดเลย สั้น สั้นคักสั้นเนี่ยเว้ยตรงทางขึ้นเนี่ย เลี้ยวเลี้ยวรถดีจริงๆ เลี้ยวขึ้นเขาอย่างเดียวขึ้นเขาเดียว โอ้โห นู่น ทางขึ้นครับทางขึ้น ขึ้นดูทางขึ้นครับพี่น้อง
เล่าแย่เลย
เนี่ยเริ่มมีสายหมอกแล้วครับปล่อยๆแล้วหมอก
มา ลกมานะ
ครับ กว่าจะขึ้นมาไม่ธรรมดาครับขึ้นสูง นู่น หมอกครับ สูงมากครับ รถไม่ดีไม่ควรจะมานะครับ สูงมากเลย ลมเย็น นี่นี่ครับเริ่มเป็นสายหมอกแล้วนะ เริ่มมีสายหมอก นี่ลม เป็นสถานี โทรทัศน์ อืมหมอกเย็นเจี๊ยบ หมอกเริ่มเต็มเลย อากาศเย็น เย็น ทาง ขึ้นเนินครับขึ้นเนินอีกแล้ว ดูครับ เป็นทะเล ทะเลเลยนะครับ เนี่ยที่มองเห็นเนี่ยเป็นทะเลหมอกเลยครับหมอกหมดเลย สุดยอดเลยครับ นี่ อยู่ข้างบน นี่เป็นสถานีโทรทัศน์ครับ ยอดเลย
ทะเลหมอก
โอเค ทะเลหมอก นี่ครับ ดู มาจะมีบ้านพักครับ บ้านพัก นี่ครับ ที่ผมเดินลงมาจากโน่นครับ มาจะเป็นบ้านพักครับ นี่ครับ เข้าไป เขา รวมโรมนะครับ คือมัน นี่ครับเป็นทางขึ้นไปจุดชมวิวอีก หม่องนึงครับ บ้านพัก นี่ครับตกแต่งไว้อย่างสวยงามครับผม นี่ครับ มาเที่ยวชมครับนี่เป็นกระจกครับที่เพิ่นเอ่อนั่นไว้ครับพี่น้อง สวยครับสวย มันจะตกแต่งไว้เพื่อให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวมีห้องน้ำพร้อมครับพี่น้อง แต่ว่าก็ยังบ่สมบูรณ์ครับโอ้ถ้าเฮ็ดสมบูรณ์กว่านี้นี่ ผมคิดว่านักท่องเที่ยวต้องต้องมาเลยครับต้องมา เขารวมโรมครับ อืมครับ อีกจุดหนึ่งครับผมลงมาอยู่จุดไอ้ ที่จุดชมวิวครับ หมอกจะค่อยๆไหลไปไหลไปพี่น้อง มันจะเลยหมอกแล้วมันท้องฟ้าแล้วพี่น้องลมเย็นโอ้ลมสุดยอดเลย ไว้ไหลไปไหลไปครับ <laughs> นี่นะครับ ตรงเสาโทรทัศน์ครับ เป็น ถ่ายเห็นเลยครับ อืมครับ สอบถามแล้วบ่ห่างครับมันเป็นเอ่อสถานีที่ว่าจุดรับส่งสัญญาณครับ คนดูแลอยู่คนสองคนครับบ่แม่นหม้องออกอากาศเนาะครับเป็นที่จุดรับส่งสัญญาณซื่อๆครับ นี่ครับ เบิ่งเต็มๆเลยครับ สังเกตเบิ่งครับเสา เด้อพี่น้อง ถ่ายเขาครับลมอยาก สวยงามครับ นั่นเนาะ เห็นเสา นั่นครับ คอยพัดผ่านไปเรื่อยลมตลอดเลย บรรยากาศครับ นะครับ รับส่งสัญญาณ สถานีโทรทัศน์นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นจุดชมวิวอีกหม้องนึงครับ นี่ครับ ถ่ายเหมือนกันครับข้างล่างครับ นี่ครับ ทะเลหมอกครับ บ้านม่อน อำเภอร่อนพิบูลย์จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ สวยงามครับ พัฒนา เที่ยวเลย อย่างสุดยอดเลยครับ เพราะว่ามัน งามอีหลีครับพี่น้องถ้ามาเห็นของจริงจริงงามเลยครับเป็นทะเลหมอกครับ เสียงลมเลยครับบูตรงพู้นครับ ร่องลมครับลมจะพัดอยู่ตลอดเลยครับ นี่ครับเบิ่งเหมือนก้อนเมฆมันลอยไปลอยไปครับ ยืนก้อนเมฆเลยมันจะพัดผ่านเรา ฟุดๆไปเลยครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ สังเกตเบิ่งครับ สังเกตเบิ่งมันจะมีไอ้ของน้ำหมอกนะครับ เห็นบ่พัดผ่านมันจะเห็นเขาลูกนั้นครับ นะครับ เบิ่งครับนั่นครับเห็นบ่ เขา มา สวยเลยครับตรงนี้ นี่ครับสวยสวยมากๆครับ ได้ ครับ มันจะพัดผ่านอยู่บ่ น่าจะเลิกออกอากาศไปแล้วครับเสาโทรทัศน์ตรงนี้ครับ เพราะว่ามันดูเบิ่งมันทรงร้างครับ บ่ น่าจะเป็น นี่ครับ บ่เห็นเลยครับเสา มันเห็นอยู่ตอนนี้บ่เห็นนะครับ ขนาดอยู่ไกลๆเองนะครับ เพจผมอาจจะลงได้คลิปสั้นครับคลิปยาวลงบ่ได้เด้อครับพี่น้องคลิปยาว ให้เข้าไปติดตามรับชมเต็มๆคลิปใน ช่อง YouTube ของอ้ายศรีคนชอบหากินครับ เพราะว่าเพจของผมลงคลิปยาวบ่ได้ครับ อาจจะเป็นไลฟ์สดกับสัญญาณบ่มีครับผม ไลฟ์สดว่าสิไลฟ์สดลงในเพจให้พี่น้องเราได้เบิ่งครับ ความสวยงามครับ แต่ว่าก็ สัญญาณ บ่ค่อยมีครับ เดี๋ยวมีโอกาสครับ จะไลฟ์สดลงเพจถ้ามีโอกาสได้มาให้เบิ่งอีกเนาะครับเนาะ เบิ่งเต็มๆคลิปได้ในช่องนะครับ YouTube ของอ้ายศรีคนชอบหากินครับ เสียงลมครับพี่น้อง สวยงาม ลมแรงครับ สุดยอดครับเป็นเหมือนเรายืนอยู่บนฟ้าเลยครับ เนี่ย ก็พากันมาเที่ยวกันครับ มานำกันแล้วพี่น้อง มาครับบนฟ้าลอย ฟ้าลอย ลอยครับ สุดยอดครับพี่น้อง ผมก็ขึ้นมาอยู่อีกชั้นหนึ่งครับเป็นข้างบนครับ จุด นี่ครับ ดูครับเบิ่งครับพี่น้อง
ยกขาไป
อืมเย็นดีขนาดเลยครับพี่น้อง มืดมืดตึ๊บเลยครับที่นี่ นี่ครับ นี่ ร่มเย็นสบายเลย มันเมฆเลยครับ ทางเดินครับ ลง
ตะคริวกินมือเลยอะ
<laughs> หนาวใช่ไหม
อืม
<laughs> หนาวเย็นตะคริวกินเลย ทางเดินรอบๆครับ เดี๋ยวพา ลงไปเบิ้งข้างล่างครับ
มีมีสัญญาณอยู่ ฮะ
สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยมี บนเขา นี่ครับเป็นบ้านพักครับ บ้านพักครับ สำหรับที่จะมาพักเนาะครับ โอ้ครับเบิ่งวิวพี่น้อง บ้านพักครับ หลายหลังครับอยู่นี่ ตกแต่งดีๆนี่ท่องเที่ยวมากแน่นอนครับ อืมครับ ชมวิวทีนึงครับ พาขึ้นเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับมากันครับ แล้วคลิปนี้คือจบส่ำนี้แล้วครับพี่น้องเอาไว้คลิปหน้าครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ